สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันชัดๆกับ 3 ตัวเลขสำคัญ ที่เกี่ยวกับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดขณะขับขี่ที่คุณต้องรู้ครับ ตัวเลขแรก 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือเกณฑ์สำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ที่มีใบขับขี่ชั่วคราว และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี หากมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินนี้ถือว่ามึนเมาตามกฎหมายครับ ขยับมาที่ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คือเกณฑ์สำหรับผู้ขับขี่ทั่วไปที่มีใบขับขี่เกิน 1 ปี และมีอายุ 20 ปีขึ้นไป เกินนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นกันครับ และตัวเลขสุดท้าย 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่คือเกณฑ์ที่บริษัทประกันมักจะนำมาใช้พิจารณา หากเกิดอุบัติเหตุแล้ว พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึงระดับนี้ บริษัทอาจปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมทดแทน เนื่องจากถือเป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์ เห็นไหมครับว่าเกณฑ์ที่ใช้ตัดสินว่าเมาแล้วขับตามกฎหมายกับเกณฑ์ที่บริษัทประกันภัยนำมาพิจารณา มีความแตกต่างกันอย่างมาก ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือ งดดื่มแอลกอฮอล์เมื่อต้องขับรถ เพื่อความปลอดภัยและสิทธิประโยชน์ของตัวคุณเองครับ ติดต่อแอดอินไลฟ์กรุ๊ปประกันภัยง่ายครบ จบที่เราสวัสดีครับ